สวัสดี
ลุงปาแฟมิลี่
สวัสดีลุงปาเดี๋ยวลุงปาจะก่อน
อ๋อช่อง อ่าโอเคโอเคไม่ไม่ไม่พอไม่พอเออเออยืนไว้กันดิยืนด้วยกันดิ
อ่ะมาทุกคนสวัสดี หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
อ่า สวัสดีครับโอ้ย
ของห่อนนะ
อ๋อเอาใหม่ของร่วงอ่ะ
เนี่ย
เดี๋ยวนับเดี๋ยวนับ
มึงดูกล้องมาที่มาสวัสดีโอ้ย
เอออย่ามามอง
อ่า
ห้าสี่สามสองแอ๊ก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะตากับข้าว
อุ้ยเอาหล่นอีกแล้วเนี่ย
เฮ้ยร่วงอีกแล้วโอ้ยเจ๊เจ๊เจ๊สมจิตเขาไม่พร้อมเลยว่ะ
โอ้ย
หกอ่ะ
เดี๋ยวมามามา
ต้องพูดว่า
ถามบักอามมั่งบักอามพูดมั่งมึงได้สิแปลกมึงอ่ะเนาะ
เออ ลุงปาแฟมิลี่ เอาใหม่ห้าสี่สามสอง
อ๋อ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หมอ
ช่อง
ลุงลุง
ปลาแฟมิลี่
เฮ้ย
ลุงหมอปลาเด้อหมอปลา
ลุง
อ่ะ
ลุงดิลุง
ลุงลุงเออ
เออลุงลุงอ่ะ
ปลา อา
เอาไหมไม่ไม่
ลุงลุง
ปลา
เอาไหมเอาไหม
เอาไม่ไม่เอาไม่เอาไม่อ่ะ
ห้าสี่สามสอง
สวัสดีครับลุง
สวัสดีค่ะหนึ่งล้าน ลุงปลาแฟมิลี่
โอ้ช่องใหม่
วันนี้
เออ
วันนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
มีตลกมาให้เล่น
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
ราชปองอ่ะ
ตลก
เฮ้ย
มาสองตำหนึ่งอ่ะ
มีตลกด้วย
ตลกอะไรอ่ะ
มึงจริงพูดมั่งพิธีกรนะ
เออบางจริงอะเออเออเอ็งเป็นพิธีกรเอ็งต้องพูดดิวะ
ฟังที่เขาพูด
เนี่ยดูนี่นี่พิธีกรหญิงนะเนี่ยเขาพูดดีมาก
แนะนำ
เห
เลย
วันนี้
รอ
วันนี้
คุณอามีอะไรพิเศษหรือเปล่า
เออ มีไหม
ไม่มี
ที่จะรัน
ที่อะ
รันมั้งที่ที่จะลั่นตัวนี้ว่า
รัน อ๋อลั่นวาจา
เออ มึงเป็นพิธีกรมึงเฉยก่อนมึงจะบอกคนเดียว
อ๋อ เอาเอาครับครับครับได้ ได้ครับได้ได้
เออมึงพูดไปเรื่อย
โอเค
เออ
วันนี้มีรูปอะไรเขียนไหมวันนี้คุณอาร์มคุณสุจิตถาม
อืม
ไม่มีครับ
เออ
ให้คุณโยโช
อ่า ไม่ฮะ
เออ
การพระเนจรหรือว่า
อ่ะ
พม่าอย่างเงี้ย
เออ
หรือเวียดนามสองสองอืม
อะไรวะ ไม่
วันนี้สวัสดีอีกรอบนะคะ
อ่าได้อีกรอบอีกรอบ
อ่า
ห้าสี่สามสอง
สวัสดี
Action
เฮ้ย วันนี้พบกับช่อง
ยูโร
โอ้โหช่องใหม่ยูโร
โอ้ ย
อะไรวะ
เปิดช่องนี้ได้ประจำคือช่อง
ยูโร
Family Part
อ๋อ
เอาโฆษณามาแล้วจ้า
เอาโฆษณา โฆษณาเข้าครับ อ่ะพูดพูดโฆษณา
เดี๋ยวเอา
พูดโฆษณาไหม
สวัสดีค่ะ โฆษณามาแล้วพักชมโฆษณาสักครู่นะคะ
อืม โอเค ตัดไปโฆษณานะครับ
โฆษณา
โฆษณากระเบื้องโฆษณากระเบื้องอ่าอ่ะ
ได้จุดเก้า เจ็ดสิบสี่
สวัสดีครับ
อ่าเข้ารายการละมา
เอ้า วันนี้
วันนี้
คุณไตรภพมีอะไรมั่งคะ
เฮ้ย มา
โอ้ย
อพยพ
จากไหนวะ อ้าว สวัสดีไต่ภพ
โอ้ย
เอาอะวันนี้ให้ให้เกียรติคุณคุณไตรภพพูดก่อนนะอืม
อ่าอ่า
คุณไตรภพมีอะไรพูดไหม
ไม่มี
ไม่มี เรากัมพูชากันไหม
ฮะ
เจ็ดสิบประเทศแล้ว
ฮะ
อะไรนะ
หมายถึงคุณไตรภพไม่พูด เอ้า คุณอามเชิญถอยเลยค่ะ
อ่ะ
คุณอามจะ
อ่าคุณอาร์ม
นั่งลงแล้วก็
อ่า คุณอาร์มนั่งลง
คุณอามหันหน้ามองแล้วเอ็ดตูข้างหลังมีเรามีมีเสื้อผ้าร้านคือว่าคุณคุณอามก็ลุกขึ้นมาตามพิธีกรเลย
อ่าลุกขึ้นสิครับลุกขึ้นเออ
อ๋อ
คุณโยเชิญค่ะอืม
นั่งทำไม
อ่ะ
เออ โอเค อ่ะ
อืม
คุณสมจิตถามได้เลยครับ
คุณอามมีอะไรถามดิฉันไหมคะ
มีไหม
อย่างมาก
อ๋อ
ถามได้เลย
คุณใส่เสื้อในอะครับ
ใส่มาแล้ว
อืม
อืม
แล้ววันนี้
วันนี้ถ้าเขา
เขาบอกว่า
ได้คำถามเดียวเอง
คุณนัทเปลี่ยนเวรว่า จะมากี่โมงคะให้คุณนัทตอบในโทรศัพท์ค่ะ คนที่มีความอยู่ในนั่น
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมกระทิบให้
แฟ หรือเปล่า
เดี๋ยวผมพิมพ์ให้นะต๊อกแต๊ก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 
ปุ๊บปุ๊บอืมเอ้าคุณอ้ำ
อ่ะเดี๋ยวคุณน่าจะไม่ตอบเลย
ขอขอขอบคุณค่ะคุณอ้ำบอกว่าคุณน่าตอบไม่ได้คือว่า
เอาคุณอาร์มขอบคุณชัดเลย
ขอบคุณครับ
คุณโยติดกล้องนะคะ
อืม
เขาตอบมาว่าไงพิธีกรผู้นำหน้า
อะไรวะ เขาตอบว่ามามาเย็นๆค่ะ มาเย็นๆค่ะ
ไม่เนี่ยคือว่าวันนี้ไม่ไม่คือมันไม่อยู่หรือเปล่า
ใครไม่อยู่
คุณนัทน่ะ
อยู่
วันนี้คุณนัทไม่สบายเที่ยวห้างอะไรนะ
ใครบอก
ฮะ
ฮะเอาก็พูดไปก่อนเลย
อ้าว
วันนี้ท่านท่านผู้ชมบอกว่าอะไร
เออ
อ้าว
ฮะ
ฮะ
เดี๋ยวอะ
อะไร
เป็นยี่สิบสองเป็นสองสอง
ฮะนี่ยังวะ
อะไรอ่ะ
แล้วแล้ว มึงก็เป็นพิธีกรมึงเออ
เอออ่ะมันไม่เป็นเนาะเออ
โอ้
เออ
ย
เฮ้ยอ่ะอามต้องมายืนข้างๆคู่พิธีกรหญิงดิ
ชัดไหม
เออ โอ้ไม่เป็น
มึงอยู่คนละฝั่งมึงจะมาเข้าตีกัน
อ๋ออยู่คนละฝั่ง
โอ้โห
อย่างเดียว
บอกแล้วเนี่ย พี่บอกแล้วเออ
กูยังไม่ได้ถึงส่วนสูงเออ
เออเออ
วันนี้ห้าสิบห้าวันนี้พิธีกรมีอะไรที่ว่าจะว่าแบบ
อืมไอเดี๋ยวไอไอว่าวว่าวเนี่ยว่าว่าวไปว่าอะไร
เราบอกเขาไม่ได้ สิบเจ็ดเด้
ว่าวไปว่าอะไรว่าว
มืด
มืดว่าวมืด
ว่านี่คือว่า ให้เว่าแบบนี้ว่า
พูดอ๋อ
โฆษณามาแล้วจ้า พักชมโฆษณาสักครู่นะจ้าเดี๋ยวกลับมา
อ๋ออ่ะอ่ะลองอ่ะ
เพลง
สอนเขาใหม่
ปุ๊บให้คุณอาร์มพูดก่อนแล้วก็คุณโยนรับสิคะ
อ่ะอ่ะพูดว่า
สภาพว่าเอ้าวันนี้คุณหญิงเล็กอย่างนั้นอย่างนี้ปุ๊บย่าหญิงหรือเปล่าอืม
เอออ่ะอ่ะพอโอเค
สรุปว่าตกลงจิงโจ้ดีไหม
อะไรอะฮะ
เรือหางยาว
อามพูดดิ
เขาติดเรือ
จิงโจ้เรื่องยาวดีไหม
อามอามมันปัญญาอ่อนหรือเปล่า
อะไร
ย่ามึงย่ามึง
ไอ้
ไม่จะให้พูดอะไรล่ะ
อามไม่เป็นว่ะ
พูดอะไรมึงก็เขาพูดไปอย่างหนึ่งมึงเป็นเสลิมมึงเป็นมึงบ้าหรือเปล่าอืม
เออเนี่ย
บัวพันธุ์
พูดเมื่อกี้พูดเจียอะไรจิงโจ้ดีเปล่าเอออ่ะพูด
เออ จิงโจ้เรือหางยาว
ขั้นสามโอ้ไม่ใช่ พวกมึงฟังนะ
นี่เป็นอะไรเนี่ย
ถ้าสมมติว่าซัดดำอ่ะ
ใคร
ทำไมนะ
อะไร
อ่ะหมายถึงว่า กูเป็นพิธีกรไหมที่รับตรง
อ่ะใช่ใช่เออ
อ่าอ่าอ่า
นี้เออ
ได้ได้ได้
อ่าอ่า
เอานิ่งก่อนนะครับวันนี้พิธีกรชื่ออะไรก็ได้แต่ยังไม่บอกชื่อนามสกุลมีไหม
อ่า
เล็ก
นามสมมติว่าไม่
เออเออ
คุณอะไรที่ว่าวันนี้ให้คุณอำพิธีกรยังไม่ได้ให้เชิญคุณโยเป็นแขกรับเชิญฉันเป็นพิธีกร
เออ
อ๋อ
ค่ะเอา
อ่า
ไตรภพ
อ่า
มึงเป็นไตรภพ
อ๋อ
อ่า
อ๋อในภพ
เอออ่ะ
ไตรภพคือพิธีกรไอ้ใช่เกมเศรษฐี
รู้จักแล้ว
ตอนนี้เป็นจริง
นี่เดี๋ยวจะบอกให้
ร้อยสามสิบสาม
มันเกิดไม่ทัน
ท่านผู้ชมคะ วันนี้หมอปลาแฟมิลี่ดูฝนตกยังไม่ได้น้ำเต็มท่วมอยู่
เออ
น้ำท่วมปาก
ฮะ
ฮะ
น้ำน้ำท่วมปากอยากร้องไห้ไหมอยากอะไรน้ำท่วมปากอยาก อะไร
เออ
หิวอะไร
หนูอะไรแล้ว พูดดิหนูหนูอะไร
น้องเลย พูดแล้วไม่มองกล้องกูตบบ้างแต่
เออพูดดิมองกล้องดิเออ
ไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะโดน
เหี้ย
ไอ้ไอ้อาไม่รับมุกหมายถึงว่ามึงฟังอะ
ตบนะ เนี่ยใช่ตามจริงเองไอ้ต้องตอบว่า เฮ้ย หนูนานี่หว่าเฮ้ยเออ
ไม่ใช่เพราะเป็นตบไปตัวที่มึงมึงต้องให้เกียรติท่านผู้ชมด้วย
เอาไม่ใช่แล้วเอาไม่ใช่แล้ว อ๋อ
อืม
อ๋อเออ
อะไรอ่ะ
เอาดิฉันมึงเออ
เออ ให้เกียรติท่านผู้ชมด้วย
หมายถึงว่าเขาเขามึงคือกูเป็นพิธีกรมึงมึงแขกรับเชิญคือนี่กูเป็นแขกรับเชิญอืม
เออ
เออ
ก็ถามสารทุกข์สุขดิบว่า วันนี้ชาวบ้านหรือประชาชนคมนาคมว่าเอาเชิญคุณอาร์มต่อค่ะ
อืม อามต่อเลยค่ะ
พูดอะไรก็ได้เล็กน้อย
พูดอะไรก็ได้
อ๋อ
สวัสดีจ้าเห็น
อ่า
มีอะไรพูดไหมคะแขกรับเชิญ
อื้อหือ
มีอะไรพูดไหม
ไม่มีครับผม
เรียกบ่อยซะเหลือเกินนะลุง
ไม่ไม่มีไม่มีเขาไม่มีอะไรพูด
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเดี๋ยวกันยังไม่จบค่ะ
เขาไม่มีอะไรพูด
อะไร
ท่านจะพูดเราหัว ไม่มีอะไรพูด
เออ
เอาบอกกูพูดอย่างงี้มึงมาไหมเอางี้แล้วแต่พ่อพูดต่อว่า วันนี้รายการฝันที่เป็นจริงหรือว่า
อะไร
อะไรวะเอามึงเป็นแขกรับเชิญไปแล้วกูเขาถาม
เออเออผมแขกรับเชิญอะอะ
อะไรก็คือให้
คุณคุณตอบเลยคุณตอบเลยตอบไปเลย
ไม่มึงเป็นพิธีกรมึงมึงแกล้งพิธีกรมึง
ตอบเลย
เอออยากตอบเราตอบไปตอบเลย
ก็ต้องตอบว่า
อ๋อ
ได้เลยใช่ใช่
ตัวนี้อ่ะเออ
เอาคุณถามเลย
มึงไม่พูดตามเขาเรื่องไหม
อ้าวพิธีกรถามก่อน เดี๋ยวเขาตอบแขกรับเชิญ
อ่ะ
ไม่ได้ถาม
อ่ะคุณถามเลย
สาธยาย
งั้นงั้นผมถามคุณอะคุณคุณข้าวยัง
ตอบ กินแล้ว
กับอะไร
เกมฟากมา
แปรงฟันยัง
โอ้ว่าแล้ว ลืม
แค่
ไม่พาไปต้องน้ำไม่เปิดต้องจบแล้ว
อุ้ยว่าแล้วเหรอโอ้ยโอ้ได้ได้ได้อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้
กูลืมถามว่า เอา เอาเอาพิธีกรตอบก่อนนะว่า
อ่ะอ่ะตอบตอบเลย
คุณคุณคุณยี่สี่หรือสี่สี่สี่น้ำหนักอืมเอาวันนี้แขกรับแขกผู้มีเกียรติ
อืม
ว่ารองเท้าในห้องเบอร์สิบสองอ่ะ
เบอร์ห้า
วันนี้คุณไตรภพคงหมดเวลาสวัสดีจ้า
อ่าโอเค
เอาคุณรับเชิญคนต่อไปค่ะ
อ่าโอเคอ่ะคนต่อไปมา
ไม่ญาติแขกแขกรับเชิญคนนี้คือญาติคนนี้คือเป็นญาติแขกรับเชิญก็มึงไงพูด
ฮะฮะ อ๋อเหรอ
อืมบอกบอกบอกอามบอกอามต้องเป็นคนพูดต่อ
อ๋ออ๋ออ่ะตตนั่น นี่นี่นี่ตามผมพูดแล้วใช่ไหม
คุณพูด
ไม่อันนี้ตามพูดเหรออ่ะ
ใช่ใช่ คนนี้
เอาคุณทำอ่ะ
คนนี้ให้คนรับเชิญคือแขกรับเชิญคนต่อไปคือ คุณโยพูดค่ะ
ค่ะอ๋อ เราจะบอกว่า ไข่ต้มอร่อยมากเลยค่ะ
เอาเอาเอาพอก่อนครับวันนี้ไข่ต้มต้มไข่ที่ไหนคะบอกอามพูดสวนเลยแล้วเออบอกอามพูดไม่เป็นตัวไง
เอ้มันสาระอะไรเนี่ยจากคลิปนี้เนี่ย
ฟังเดี๋ยวก็บอกเองอามมึงยังไม่มึงยังไม่หายนะมึงกินยา
ใคร
บอกอาม
ใช่หรือ
งั้นแขกรับเชิญไปก่อนแล้วกูเขียน
โอเค
แบบไม่ไม่ไม่อยากอยากดูรูปรูปที่สี่สิบหกวะอืมยังไม่จบเลยว่า
จบแล้วเดี๋ยวมีรายการใหม่ตัดขนุน
ตะขนุน
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปต่อภาคสอง
ไม่ไม่ไม่บอกย่อหาแต่เรื่องกินกูไม่อยากเจ็บบอกที่บอกมัน
ตัดขนุน เอ้าได้ตังค์ด้วย
มองไม่เห็นมึงให้คนพิธีกร
เดี๋ยวพาไป
นั่งให้ดีกูเป็นพิธีกรรับเชิญปุ๊บ
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเทปนี้ก่อน
ไม่เล่นอยู่นี่แหละลุงเอาไปลงมาว่าหรอก
เอา
อื้อหือ
รู้แล้วไม่ว่าแล้วแต่ว่าเทปนี้จบแล้ว
ไม่
เดี๋ยวขึ้นเทปใหม่
ไม่ใช่ขนุนที่ไหนมึงไม่มึงก็ตัดเลยไป
มีเดี๋ยวพาไป
มันไม่ต้องมันยังไม่เกิดน้ำยังไม่เสร็จเลย
โอเคครับ
ไม่ใช่ไป action
บ๊ายบาย
โอเคครับบ๊ายบายครับผมรายการนี้
เจ็ดสิบห้า